สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เรามาเปิดถุงช้อปปิ้งตลาดวอลมาร์ทกันนะคะ ว่าเราได้อะไรมามั่ง แล้วก็ตลาดเอเชีย เราอยากบอกว่าตลาดเอเชียของแทบทุกตัวลดราคาครึ่งเกือบครึ่ง ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าตัวไหนที่ลดราคามั่งนะ แล้วก็ตลาดวอลมาร์ทของยังคงขึ้นราคา แต่เขาขึ้นแบบไม่ได้ก้าวกระโดดนะ เขาขึ้นแบบทีละหน่อยนะ เรามาดูกันว่าเราได้อะไรมามั่ง ที่ตลาดวอลมาร์ทนะ ตลาดใหญ่นะคะ จะมี chicken paw ขายนะ ก็อุ้งเท้าไก่นั่นแหละค่ะนะ เราก็ซื้อมาสองอัน แล้วก็จะเป็นขนมตัวนี้นะคะ ซึ่งเราชอบมาก คือถั่วปักใต้นะคะ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้นะ ขนมชีโต้สแบบถุงใหญ่ family แล้วก็จะเป็นน้ำสลัดผักเขานะคะ แล้วก็จะนี่นะ น้ำส้มสายชู ที่เราได้มา แต่ละบ้านจะชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ราคาเขาก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะ ที่ตลาดวอลมาร์ทเนาะ ตัวนี้จะเป็นอ่า paper towel นะ ที่ใช้อยู่ในครัวนะคะ ก็ขึ้นราคามาสิบเซนต์นะคะ แล้วก็ตัว garlic ตัว season นี้นะคะ ก็ซื้อมาสี่อันนะ ซื้อมาสี่อันเลยนะคะ ตกเหรียญละเอ่อหนึ่งเหรียญสามสิบแปดเซนต์นะคะทุกคนนะ เราก็ซื้อมาไว้นะช่วงที่มันแบบมันยังราคาไม่แพงเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันราคาแพงแล้ว มันก็ซื้อได้ทีละอันสองอันเนาะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ราคาที่แพงสุดนะคะนะ <laughs> คือตัวนี้เลยนะ ของสาวน้อยเพราะว่าวันพฤหัสสาวน้อยจะต้องใส่ไปที่ห้องเรียนนะคะ ซื้อให้เขาเนาะ คลิปอาจจะลงช้าหน่อยนะคะทุกคน ฮาโลวีนชุดฮาโลวีน อันนี้ก็รองเท้าคุณสาวนะคะ แต่ก่อนนี้ก็เท่าไหร่ อ่าสิบเหรียญสิบสองเหรียญใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่สิบแปดเหรียญแล้วทุกคน รองเท้าใส่ในบ้านเนี่ย แค่รองเท้าใส่ในบ้านเนี่ยยังแพงเลย ของมันขึ้นราคาของเขาขึ้นไม่มีลงนะจ๊ะ ของตลาดวอลมาร์ท นะ ของเขาขึ้นแบบเขาขึ้นแบบมีเหตุมีผลนะคะเขาไม่ได้ขึ้นแบบก้าวกระโดดเนาะเพื่อหวังจะเอา กำไรเอาราคา อันนี้เม็ดฟักทองนะคะ เราซื้อเม็ดฟักทองมาแบบนี้นะเราไม่ต้องแกะนะคะ แล้วก็ <coughs> เวลาแกะมันจะได้แบบ ไม่จิ้มเข้าไปในเนื้อ เอ่อ เล็บเรานะคะ แล้วก็จะมี พวกผักเนาะ พวกผักแตงนะคะแตงคือขาดไม่ได้เลยนะ แล้วก็หอมหอมสวยมาก แตงคือ radish ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เพราะว่า สามีเขาเป็นเบาหวานแล้วแตงมันช่วยแบบอ่าเบาหวานนะคะ แล้วตัวนี้เราหาจนเจอ หาจนเจอนะ เพิ่งจะเอามาขายเราชอบซื้อมา อ่าผัดกะเพรานะ ชอบมาก ผัดกะเพราอร่อยไซส์กำลังดีแนะนำตัวนี้นะ ไซส์อร่อยกำลังดีแนะนำตัวนี้นะ แล้วก็สามีก็ขาดไม่ได้นะคะ แซลมอนเขา ตัวนี้ขึ้นราคานะทุกคน ขึ้นเป็นสามเหรียญแต่ก่อนเราซื้อไม่ถึงหนึ่งดอลนะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นสองดอล สองดอลกว่าตอนนี้สามดอลแล้ว สามีบอกสามดอลอย่าไปหยิบมาจะบอกแพงมากของขึ้น แล้วก็ เอ่อเรียกอะไรนะ banana pepper พริกดองนะคะนะ ก็จะเป็นอกไก่จ้ะ อกไก่ซื้อมานี่ก็อยู่ได้ สองอาทิตย์กว่าๆกับสามอาทิตย์นะ มีแต่สามีกินนะคะเราไม่ได้กิน แล้วนมนี้จะ สองอาทิตย์ขวดนะคะเป็นแกลลอนอย่างนี้เลยนะคะ อันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะมันก็จะมีราคาใกล้เคียงเป็นของราคาวอลมาร์ทนะคะ เนาะ ไข่ อันนี้คือไข่อะไรคะ ดูสีไข่ก่อนนะ ถ้าทางประเทศไทยจะบอกว่าเป็นสีไข่เป็ดนะคะอ่าเป็นไข่เป็ดอันนี้คือไข่ไก่นะคะทุกคนไข่ไก่นะ ไข่ไก่เนี่ย แล้วก็นี่เลย เห็นบ้านแม่จ๋าเขาซื้อนะคะ มาม่ารถก็ไปซื้อมาม่าไว้มั่งนะคะ สิบสอง แพ็คนะ ตกอยู่ที่กล่องหนึ่งก็สามเหรียญนะคะทุกคนดีกว่าเราไปซื้อเป็นห่อใช่ไหม อ่ะ ซื้อรสที่เราชอบนะคะ น้ำส้ม สองกล่องเหมือนเดิมนะคะ น้ำส้มนี้ เหมือนเดิม แล้วก็ เดี๋ยวเราขอเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะให้ดูของเอเชีย ตลาดเอเชียมาของเอเชียร้านนี้ เราอยากบอกว่า แต่ก่อนเขาขึ้นราคาแบบก้าวกระโดด แล้วทีเนี้ย พอตอนนี้ ราคาลดลงมานะ คือเราถูกใจมากทุกคน เราถูกใจมากๆ เราบอกสามีว่า อุ๊ย ทีแรกเราจะไปซื้อแค่อย่างเดียว เอาไปเอามา เราบอกสามีว่าของมันลดน่ะ ฉันซื้อตอนนี้เลย แกบอกซื้อก็ซื้อเลย นี่ทุกคน จำได้ไหมที่เราบอกว่าตะไคร้ สองจุดเก้าเก้า มัดละนะ สองจุดเก้าเก้า มีอยู่สามอัน สามต้น ตอนนี้เหลืออยู่ เก้าสิบเก้า เซนต์ นะ เหลืออยู่ เก้าสิบเก้า เซนต์ หนึ่งดอลทุกคน เหลืออยู่ เก้าสิบเก้า เซนต์ หนึ่งดอลแต่ก่อน สองจุดเก้าเก้า นะจ๊ะ ราคาลงฮวบไหม นะ เสร็จปุ๊บ คนนั้นไม่พอนะคะ เอ่อ เอ่อ พริก แต่ก่อนพริกแดง ถุงขนาดนี้นะคะ น่าจะอยู่ที่ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญนะ ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่คะ สามดอล สามดอลกว่าๆ แล้วถุงพริกนี้นะคะ ถ้าพริกขนาดนี้จะต้องอยู่ที่แปดเหรียญ เจ็ดถึงแปดเหรียญ ดูพริก เหลืออยู่สามเหรียญ ทุกคน สามีบอกว่าเขาคงจะโดน สรรพากรนะคะ เขาก็เลยลดราคา เขาก็เลยราคาเหมือนเหมือนของคนอื่นเขา นะ ให้แบบราคาลงตัวอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าลูกค้าไปที่อื่นไหม อย่างเงี้ย แบบประมาณว่า เออ ลูกค้าไปที่อื่นไหม อย่างเงี้ย นะ คือแบบลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านเขาไหม ขิงนะคะ เขาก็เลยแบบ ปล่อยราคาลงนะ น้ำมะขามเปียก เขือมะเขือนี่รถไม่ซื้อกินมา สามสี่ เดือนนะ เพราะว่าแพ็คหนึ่งอะแพ็คละแปดเหรียญแพ็คละเก้าเหรียญรถซื้อกินไม่ลง ทุกคนดูสิ แพ็คหนึ่งเหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่สี่เหรียญนะ แพ็คหนึ่งเหลืออยู่สี่เหรียญ แล้วก็ เราเป็นลูกค้าเนาะ เราก็ได้แค่มีความรู้สึกแบบว่าเดานะคะ ว่าเออทำไมมันลดลง มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ นะ แล้วก็มะละกอ มะละกอราคาคงเดิมนะคะ มะละกอนี้ไม่ได้มาจากไทยแต่อย่างใดนะ มะละกอนี้มาจากเม็กซิโกนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะ ก็จะอยู่ไซส์ขนาดนี้นะคะ สดๆ ใหม่ๆ มาเยอะเลย มะละกอเห็นแล้วแบบออนซอน ออนซอนมะละกอ คือแบบมันเยอะมาก
Stay out of mommy's purse.
ถ้าเราจะซื้อมะละกอมาไว้เดี๋ยวมันจะเน่านะคะ เราก็เลยซื้อมาแค่นี้มานะคะ แค่แค่ลูกเดียวมา สดๆ ใหม่ๆ มาเยอะเลยทุกคนแบบลูกแบบสั้นๆ
Mommy's purse.
ลูกแบบยาวๆ นะ
Stay out of mommy's purse. Zip it up. No.
ยังไงก็ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะจ๊ะ มาให้ดูแค่นี้ละค่ะ ผีน้อยไมลีน่าต๊อกแต๊ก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 
Now, take it to mommy.